ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็ได้กลับมาพบกันอีกวาระหนึ่ง ก็จะได้นำสาระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาพูดคุยอธิบายขยายความให้กับท่านผู้ชมและผู้ฟัง ที่ติดตามรับชมและรับฟังอยู่ในขณะนี้ ได้รับชมและก็รับฟังกัน เพื่อที่จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา จะได้นำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของตนเอง วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องพูดดีมีประโยชน์ พูดไม่ดีมีโทษ คนเรานั้นมีปากอยู่หนึ่งปากเหมือนกัน ถ้าเป็นคนที่ปกติ ไม่มีใครมีปากมากกว่านี้ เว้นแต่ว่าคนที่ผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งปากของคนแต่ละคนนั้นเนี่ยก็มีหน้าที่หลักอยู่สองประการ ก็คือ1เอาไว้กิน 2เอาไว้พูด ในหน้าที่หลักทั้งสองประการนี้ เอาไว้กินเนี่ยกินนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะคนเราถ้าไม่กินแล้วกินไม่ได้เนี่ยก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้ แต่ทีนี้บางคนก็กินเป็น บางคนก็กินไม่เป็น บางคนก็รู้จักเลือกกินสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ บางคนก็กินสิ่งไม่ดีไม่มีประโยชน์ ก็คือนำสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายของตนเอง เป็นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ ในส่วนของปากที่ว่าเอาไว้พูดเนี่ย เรามีปากเดียวแต่เราก็ทำหน้าที่ได้สองอย่าง ปากที่เอาไว้พูด บางคนก็พูดดี บางคนก็พูดไม่ดี ซึ่งเราใช้ปากในการสื่อสารกัน ถ้าเราไม่พูดไม่ได้เนี่ยเราก็สื่อสารกันค่อนข้างยาก ถึงแม้จะสื่อสารได้มันก็เรียกว่าใช้ภาษากายหรือภาษามือ ก็พอสื่อสารกันได้ แต่ว่าจะสื่อสารค่อนข้างยากลำบากกว่าจะเข้าใจกัน ถ้าไม่ได้เรียนภาษามือมาก็คงไม่เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นปากจึงถือว่ามีความสำคัญมากต่อทุกคน เราสื่อสารกันให้เข้าใจในเรื่องราวต่างๆ ก็การใช้ปากหรือใช้คำพูดนี่แหละท่านทั้งหลาย แต่ทีนี้ในการพูดเนี่ย จะเห็นได้ว่าบางคนก็พูดดีมีประโยชน์ บางคนก็พูดไม่ดีไม่มีประโยชน์ ถ้าพูดดีก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะมันจะได้ประโยชน์ตามมา แต่ถ้าพูดไม่ดีก็ก่อให้เกิดผลเสียตามมาทันที ก็คือไร้ประโยชน์ นอกจากไร้ประโยชน์แล้วยังก่อให้เกิดโทษตามมาอีกด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยในหลายๆวงการหลายที่หลายแห่ง มีการขัดแย้งกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน สาเหตุก็เพราะมาจากคำพูดนั่นเอง ก็คือพูดไม่ดี พอพูดไม่ดีแล้วไปกระทบคนอื่นเขาก็ไม่พอใจก็มีเรื่องมีราวกัน ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆบางครั้งเนี่ยมีเรื่องหนักถึงขนาดที่ทำร้ายแล้วก็ฆ่ากันตาย โดยเฉพาะในครอบครัวเราก็เห็นกันอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นต้องรู้จักพูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ ถ้าเราพูดสิ่งที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ก็ก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์ตามมา และทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรท่านทั้งหลายว่าพูดอย่างไรถึงจัดว่าเป็นพูดดีหรือไม่ดี เราจะวัดกันที่เสียง หัวเราะ จะวัดกันที่เสียงตบมือชอบใจหรือเปล่า จริงๆก็ไม่ใช่นะยังไม่ถือว่าเสียงหัวเราะก็ดีเสียงปรบมือก็ดีเนี่ย ยังไม่ใช่เครื่องวัดว่าคนคนนั้นพูดดีหรือไม่ดี เพราะบางครั้งเขากำลังด่าคนอื่น กล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นอยู่แต่มันเป็นคำพูดที่ถูกใจคนฟังนะเขาก็หัวเราะเขาก็ปรบมือได้แต่ก็ไม่ได้จัดว่าเป็นคำพูดที่ดี คำพูดที่ดีในหลักของพระพุทธศาสนานั้น ท่านกล่าวไว้5ประการ <coughs> ก็คือ 1. จะต้องพูดถูกเวลา 2. พูดแต่เรื่องที่จริง 3. พูด แต่ถ้อยคำที่อ่อนหวาน 4. พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ 5. พูดแต่ ด้วยจิตที่เมตตา เวลาพูดในบางคนก็พูดด้วยอารมณ์ ซึ่งหลายคนนั้นพูดด้วยอารมณ์ก็ก่อให้เกิดผลเสียตามมา แต่ถ้าเราพูดถูกหลักทั้ง5ประการนี้นะก็คือ 1. พูดถูกกาลเวลา 2. พูดแต่เรื่องที่จริง 3. พูดด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน 4. พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ 5. พูดด้วยจิตที่เมตตา ถ้าใครก็ตามกล่าวคำพูดลักษณะนี้หรือประกอบด้วยองค์อย่างนี้ได้เนี่ย จัดว่าเป็นคำพูดที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ ซึ่งคำพูดที่ดีเนี่ยมันก็มีประโยชน์ตามมา อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขอันนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีแล้วก็เป็นความจริง ใครก็ตามประพฤติปฏิบัติตามธรรมชีวิตคนคนนั้นก็จะมีความสุข แต่ถ้าใครไม่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมชีวิตก็จะมีความทุกข์ หรืออย่างที่พระองค์ตรัสอีกประโยคหนึ่งว่าคนจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรเราก็สามารถพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ดีเนี่ยจึงมีประโยชน์มหาศาล หรือแม้แต่คราวหนึ่งทนพราหมณ์ พูดให้กษัตริย์ที่กำลังจะรบกันเนี่ย เห็นประโยชน์ของความสามัคคี จนกระทั่ง ท่านเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนใจไม่รบกันแล้วก็หันมาตกลงกันด้วยสันติวิธี ตอนที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นการระงับสงครามไม่ได้ ถ้าไม่ได้ทนพราหมณ์กล่าวในตอนนั้นเนี่ยก็คงเกิดการรบราฆ่าฟันกันเสียเลือดเสียเนื้อนี่เพราะผลของการพูดดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นการพูดดีเนี่ยจึงมีประโยชน์ ส่วนการพูดไม่ดีนั้นก็ก่อให้เกิดโทษมากมายเพราะนั้นเราจึงต้องฝึกพูดแต่เรื่องที่ดี หรือแม้แต่การพูดดีๆของคนในครอบครัวเนี่ยเช่นลูกพูดดีกับพ่อกับแม่ พ่อแม่พูดดีกับลูกให้กำลังใจกัน ถ้าเราต่างคนต่างพูดดีต่อกันให้กำลังใจกันอย่างนี้ ก็จะก่อให้เกิดผลดีตามมา ซึ่งคำพูดดีๆเนี่ยไม่ว่าใครก็อยากได้ยินนะส่วนคำพูดไม่ดีนั้น ใครก็ไม่อยากได้ยิน เพราะคำพูดไม่ดีเนี่ยฟังแล้วมันก็แสลงใจฟังแล้วก็ไม่สบายใจ แต่ถ้าเราพูดกันดีๆโดยเฉพาะพูดให้กำลังใจกันเนี่ยคนฟังแล้ว ก็ชื่นใจบางทีเหนื่อยๆมาก็หายเหนื่อย แต่ถ้าเราพูดด้วยคำที่ไม่ดี บางทีก็เหนื่อยหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ชอบพูดไม่ดีเนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนก็คือมาฝึกพูดแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็มีประโยชน์ ทีนี้คำพูดที่ไม่ดีเนี่ยคือลักษณะอย่างไรท่านทั้งหลาย ถ้าเรารู้หลักรู้วิธีเราก็จะได้สามารถฝึกแล้วก็งดสิ่งที่ไม่ดีได้ คำพูดที่ไม่ดีก็คือ 1. พูดเท็จหรือพูดโกหก 2. พูดคำหยาบ 3. พูดส่อเสียดแล้วก็ 4. พูดเพ้อเจ้อ คำพูดทั้ง4อย่างนี้ พระพุทธศาสนาเรียกว่าวจีทุจริตก็คือคำที่ไม่ดี เพราะนั้นคำที่ไม่ดีเนี่ยเราทุกคนจึงไม่ควรพูด ไม่ว่าเราจะพูดกับใครก็ไม่ดีทั้งนั้น คำพูดไม่ดีเหล่านี้เนี่ยถ้าเราพูดกับคนที่สูงกว่าหรือเสมอกับเราเนี่ยเขาสามารถให้คุณให้โทษเราได้เลยโดยเฉพาะถ้าเราไปพูดกับหัวหน้าเราเนี่ยเขาก็อาจจะลงโทษเราได้เล่นงานเราได้ เพราะฉะนั้นคำพูดทั้ง4ประการเหล่านี้เนี่ยจัดว่าเป็นคำพูดที่ไม่ดีแล้วก็ไม่มีประโยชน์ ใครที่ชอบพูดก็จะต้องฝึก เปลี่ยนแปลงตนเองก็คือพยายามงดพูดนะคำพูดที่ไม่ดีเนี่ยเราอย่าไปพูด เพราะเราเองก็คงไม่อยากได้ยินคำโกหกจากคนอื่น ไม่อยากได้ยินคำหยาบคายจากคนอื่น เมื่อเราเองก็ไม่ชอบคำโกหกไม่ชอบคำหยาบคายเราก็จึงไม่ควรพูดถ้อยคำเหล่านี้กับใครทั้งสิ้น ซึ่งผลของการพูดไม่ดีเนี่ยก็มีโทษมากมายเชื่อว่าท่านทั้งหลายเองก็คงจะรู้แล้วก็คงจะเคยประจักษ์หรือประสบมาด้วยตนเองแล้ว พูดถึงคำพูดไม่ดีเหล่านี้เนี่ย มันส่งผลหลายสถานนะตั้งแต่เบาๆไปถึงหนักๆเลย เบาๆก็คือถ้าเราพูดจาโกหกพูดจาหยาบคายเนี่ยก็อาจจะทำให้เพื่อนเลิกคบสามีภรรยาเลิกคบ หรือบางทีเราก็โดนด่ากลับ ถ้าหนักหน่อยก็อาจจะถูกฟ้องร้องเป็นคดี หรือหนักสุดก็คือเสียชีวิต ซึ่งเราจะเห็นว่าจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคเนี่ย ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงขั้นเสียชีวิตมามากมายแล้ว หรือบางทีพูดแค่ไม่กี่คำก็โดนยิงโดนแทงเสียชีวิตแล้วนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้จักการใช้คำพูดก็คือใช้คำพูดให้เป็น ถ้าเราพูดเป็นพูดดีเนี่ยทำให้คนรักก็ได้ แต่ถ้าเราพูดไม่เป็นพูดไม่ดีทำให้คนเกลียดก็ได้ ซึ่งตรงนี้ท่านสุนทรภู่ซึ่งเป็นกวีเอกของไทยก็ได้เคยกล่าวไว้ ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ก็คือคนจะได้ผิดหรือได้ดีเนี่ยในมนุษย์เราก็เพราะการพูดนี่แหละท่านทั้งหลาย ถ้าเราพูดดีก็มีประโยชน์ต่อตัวเราต่อหมู่คณะต่อประเทศชาติ แต่ถ้าพูดไม่ดีก็มีโทษต่อตัวเราต่อหมู่คณะแล้วก็ต่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นคำพูดดีเราทราบแล้วว่าต้องมีลักษณะ5ประการ คำพูดไม่ดีเราก็ทราบแล้วว่ามีลักษณะ4ประการ แล้วใครที่ชอบพูดไม่ดีเช่นพูดโกหกเป็นประจำ ไม่ว่าจะโกหกใครก็ไม่ดีพูดหยาบคายเป็นประจำพูดหยาบคายไปเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดกับใครก็ไม่ดีเพราะปัจจุบันนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงเพราะฉะนั้นเราจึงฝึกพูดนะอย่าไปพูดคำหยาบคาย พูดแต่คำที่ไพเราะอ่อนหวานคำที่ไพเราะอ่อนหวานเนี่ยฟังแล้วมันก็ชื่นใจนะท่านทั้งหลาย แต่คำที่หยาบคายเนี่ยถ้าเราไปพูดจาไม่ดี ดุด่าว่ากล่าวลูกหลานหรือสามีภรรยาเนี่ย บางทีเขาน้อยใจไปฆ่าตัวตายนะผูกคอตายบ้างกินยาตายบ้าง ซึ่งเราก็เห็นมามากมาย คำพูดไม่ดีเนี่ยเหมือนกับอาวุธที่จะไปทิ่มแทงคนอื่นสามารถทำให้ตายได้ หรือทำให้ไปตายได้เลยแต่คำพูดดีๆก็สามารถช่วยให้คนที่หมดกำลังใจท้อแท้สิ้นหวังเนี่ยสามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ใหม่ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะฝึกใช้คำพูดแบบไหน ใช้คำพูดให้ดีแล้วมีประโยชน์ แต่ถ้าเราใช้คำพูดไม่เป็นมันก็กลายเป็นโทษก่อให้เกิดความเสียหาย จะยกตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายเห็นสักเล็กน้อยก็ได้ปัจจุบันนี้เนี่ย เราก็เห็นตามสื่อต่างๆกันแทบจะทุกวันก็ว่าได้นะผลของการใช้คำพูดที่ไม่ดีไม่ถูกกาลเวลา หรือคำพูดที่หยาบคายเนี่ย พิธีกรท่านหนึ่ง พูดไม่เพราะออกสื่อ ผลจากตรงนี้เนี่ยถูกกดดันให้ลาออก แต่เมื่อไม่ลาออกก็ถูกบีบบีบไปบีบมาจนสุดท้ายก็ต้องถูกให้ออกจากพิธีกร2รายการ ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะทราบจากข่าวแล้วก็สื่อต่างๆแล้ว ผลจากการพูดคำหยาบคายเพียงแค่ประโยคเดียวเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดอะไรเนี่ยอยากให้ท่านทั้งหลายคิดแล้วก็พิจารณา ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนรอบคอบเสียก่อน เพราะการพูดโดยไม่คิดเท่ากับพ่นพิษใส่คนอื่น ในแต่ละวันเนี่ยเราพ่นพิษใส่กันมากมาย ถึงเราไม่ใช่งูไม่ใช่พญานาคแต่ว่าเราซึ่งเป็นคนเนี่ยก็ชอบพ่นพิษใส่กัน พ่นคำที่ไม่ดีใส่กัน เวลาที่เราพ่นคำที่ไม่ดีใส่คนอื่นเนี่ยท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าคนที่เขาฟังอยู่เนี่ยเจ็บเข้าไปข้างในมันบาดลึกเข้าไปในจิตใจ บางคนเป็นแผลเป็น30 40หรือ50ปียังไม่หายเลยนะ <coughs> มีลูกศิษย์ของพระอาจารย์บางท่านเนี่ย เคยโดนพ่อแม่พูดจาไม่ดีสมัยที่เขาเด็กๆ 3-4 ขวบเนี่ยเขาก็ยังจำได้แล้วก็ยังฝังใจ โตมาก็เลยรู้สึกไม่ชอบแม่พอรู้สึกว่าแม่พูดไม่ดีกับเขา พูดจาไม่ดีเขาก็เลยมีความรู้สึกเกลียดแม่ไปเลยอันนี้มันเป็นแผลเป็นที่อยู่ในใจ อย่าคิดว่าเขาจะลืมนะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แปลกท่านทั้งหลาย ของดีความรู้สึกดีๆคำพูดดีๆเนี่ยบางครั้งเราอยากจะจำอยากจะเก็บไว้แต่พอนานๆไปมันก็ลืม แต่ว่าของไม่ดีคำพูดไม่ดีความรู้สึกไม่ดีความทรงจำไม่ดีเนี่ย บางทีมันกลับจำแม่นนะ20 ปีผ่านไป30 ปีผ่านไปหรือบางที50 ปีผ่านไปยังไม่ลืมเลย ถ้าเราเคยโดนใครด่าสมัยเด็กๆเนี่ยเชื่อว่าท่านทั้งหลายก็คงจะพอจำได้นะ มันจำแม่นแต่เรื่องเขาด่าว่าอย่างไรด่าตรงไหนแสดงกิริยาท่าทางอย่างไร เพราะฉะนั้นอยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้อย่างนี้ว่า ให้เลือกจำเลือกเก็บแต่สิ่งที่ดี เก็บเฉพาะความทรงจำที่ดีๆเก็บเฉพาะความรู้สึกที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยกระทบแล้วก็ให้ทิ้งไปเขาด่าเราเราจะไปเก็บไว้ บางทีเขาด่าเราเราอาจจะเจ็บครั้งเดียวนะแต่เราชอบมาทำร้ายตัวเองด้วยการคิดแล้วคิดอีกซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยพอเรานึกซ้ำก็เจ็บทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า ให้เราเลือกพูดแต่คำที่ดีส่วนคำพูดที่ไม่ดีเนี่ยมันส่งผลเสียหายมากมาย หรือแม้แต่นักร้องท่านหนึ่งที่กำลังดังเกรียวกราวอยู่ในขณะนี้เนี่ย พูดไม่จริงก็คือพูดไม่ตรงกับหลักฐานในเรื่องของการให้เงินให้ทองอะไรกันเนี่ย ผลสุดท้ายพอเขางัดหลักฐานว่าโอนไปเท่านี้เนี่ยพอมันไม่ตรงปุ๊บคนก็เลยไม่ชอบ ทั้งที่บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่เพียงความผิดที่ใหญ่โตมากมายนักแต่พอคนไม่ชอบแล้วในบางทีเนี่ยเราก็มีการถล่มกัน อันนี้มันเป็นเหมือนคนชอบผสมโลง อยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้ว่าบางเรื่องถ้าไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรงเราไม่ได้รับผลเสียหายโดยตรงเนี่ย เราก็ต้องอยู่เฉยๆบ้างนะอย่าไปถล่มอย่าไปผสมโรงไม่ว่าจะกับใครก็ตาม ถ้านึกว่าคนเหล่านั้นเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเราเนี่ยคนเราก็มีโอกาสผิดพลาดได้ ถ้าผิดพลาดแล้วเราให้โอกาสให้เขาปรับปรุงแก้ไขดีกว่าที่ว่าไม่ว่าใครพอผิดพลาดขึ้นมาพูดผิดทำผิดเพียงครั้งเดียวหรือเพียงเล็กน้อยเนี่ย เราถล่มกัน จนไม่มีที่ยืนเนี่ยถล่มกันจนหมดอาชีพหรือถล่มกันจนต้องออกจากงานเนี่ยอันนี้ก็ ไม่สรรเสริญแล้วก็ไม่สนับสนุนนะ อยากให้เรามองกันด้วยเมตตาธรรมอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจ แม้แต่เราเองเนี่ยบางครั้งเราก็ยังมีการพูดผิดมีการทำผิดได้บ้าง ถ้าเกิดเราพูดผิดทำผิดแล้วเนี่ยคนอื่นมารุมถล่มเราไม่ให้โอกาสเราเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าเราก็ไม่มีที่ยืนในสังคม เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครพูดผิดทำผิดอะไรเนี่ยถ้าเราให้โอกาสได้เราก็ให้เพราะคนที่ยังเป็นปุถุชนนั้น มีโอกาสทำผิดพลาดได้ทั้งนั้นแหละท่านทั้งหลายไม่ว่าเราหรือเขา เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะย้ำท่านทั้งหลายไว้ว่าเวลาที่เราจะพูดอะไรเนี่ยขอให้เราพิจารณาให้ดีไตร่ตรองให้ดีซะก่อน นึกถึงใจเขาใจเรานะเวลาที่เราถูกคนอื่นพูดไม่ดีเนี่ยเราก็ยังเจ็บช้ำใจเสียอกเสียใจ เวลาที่เราพูดไม่ดีกับคนอื่นไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามเขาก็ต้องรู้สึกเสียใจ บางคนก็ร้องไห้บางคนเสียใจถึงขนาดไปฆ่าตัวตายก็มีซึ่งเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเวลาจะพูดอะไรต้องระวังมากๆอย่าพูดด้วยอารมณ์ก็คือพยายามอย่าไปใช้อารมณ์เพราะลูกหลายคนเนี่ย ถูกพ่อแม่ฆ่าบางคนก็ตายทั้งเป็นก็คือเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ด้วยความทุกข์ระทม บางคนก็เกินต้านทานเจ็บมากช้ำมากเสียใจมากรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รัก ก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการกินยาบ้างผูกคอตัวเองตายบ้างโดดน้ำบ้าง ซึ่งเราก็เห็นข่าวกันอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้ว่าให้พูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อกันโดยเฉพาะพูดให้กำลังใจกันซึ่งจะส่งผลดีแล้วก็ระลึกนึกถึงตลอดเวลา เวลาที่เราจะพูดนะให้รู้ว่าถ้าพูดดีก็มีประโยชน์พูดไม่ดีก็มีโทษ และเวลาที่จะพูดทุกครั้งเนี่ยอยากให้เว้นจากวจีทุจริตทั้ง4ประการก็คือถ้อยคำที่ไม่ควรพูด ได้แก่การพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อ นอกจากนั้นแล้วเวลาจะพูดทุกครั้งให้ท่านระลึกนึกถึงตลอดเวลาว่าจะไม่พูดให้ใครเสียหาย ไม่พูดให้ใครเสียใจไม่พูดให้ใครเสียหน้าและไม่พูดให้ใครเสียความรู้สึก ซึ่งถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้เนี่ยคำพูดของเรานั้นจะมีประโยชน์มาก แต่ถ้าเราพูดโดยไม่คิดก็เท่ากับพ่นพิษใส่คนอื่นผลกระทบมันก็จะตกหรือย้อนกลับมาหาเราเพราะนั้นฝากท่านทั้งหลายไว้ว่าให้พูดแต่สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ เพราะพูดดีก็มีประโยชน์พูดไม่ดีก็มีโทษ